ครับสวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่แถวบริเวณลานพ่อขุนรามคำแหงนะครับ ที่มราม1นะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ5โมงเย็นกว่าๆครับเดี๋ยวก็พาเดินดูบรรยากาศดูครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีคนมาออกกำลังกายกันเยอะนะครับ มีทั้งนักศึกษาและก็บุคคลทั่วไปครับ นี่ครับบรรยากาศตอนเย็นๆที่ ลานพ่อขุนรามคำแหงนะครับ ด้านหลังนี้ก็จะเป็นสระน้ำนะครับของมราม1ครับ นี่ครับเดี๋ยวพาเดินดูบรรยากาศดูครับ เดี๋ยวก็พาเดินดูบรรยากาศสระน้ำที่ราม1ก่อนครับ ก็อยู่ใกล้ๆกับลานพ่อขุนครับ นี่ครับก็สวยดีครับ นี่ครับตรงข้ามก็เป็นลานพ่อขุน แล้วก็จะเดินไปที่ลานพ่อขุนนะครับ ตรงนั้นก็ มีคนมาวิ่งออกกำลังกายกันเยอะครับตอนเย็น ตรงนั้นก็จะเป็นคณะนิติศาสตร์ครับ ตรงนี้ก็เป็นสำนักหอสมุดกลาง บางจุดก็ภาพย้อนแสงหน่อยครับ นี่ครับบรรยากาศตอนเย็น ก็จุดนี้ก็จะเป็นนอกจากคนมาออกกำลังกายแล้วก็จะเป็นจุดที่คนมา เคารพสักการะ เอาพวงมาลัยมาไหว้พ่อขุนรามนะครับ นี่ครับให้ดูบรรยากาศ แล้วก็พาเดินดูรอบๆครับ นี่พวงมาลัยก็เยอะครับ นะครับตรงนี้ก็สวยดี ตรงนี้ก็ ด้านหลังนี้จะเป็นคณะมนุษยศาสตร์นะครับ สีขาวๆนี้ก็จะเป็นคณะนิติศาสตร์ พาเดินดูบรรยากาศเรื่อยๆครับ นี่ครับบรรยากาศรอบๆ ก็เริ่มมีนักศึกษามาออกกำลังกายกันเยอะแล้ว ก็ยังอยู่ที่ลานพ่อขุนรามคำแหงนะครับนี่ครับบรรยากาศ ตอนนี้ก็น่าจะประมาณ 5 โมงเย็นกว่าๆครับ บรรยากาศรอบๆแล้วก็พาเดินดูเรื่อยๆครับ ตอนนี้ก็อากาศก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ครับ นี่ครับก็สวยดี โอเคครับก็ดูบรรยากาศที่ลานพ่อขุนมรามหนึ่งแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ